นะครับท่านผู้ชมนะมาที่ตรงจุดนี้นะครับจากนั้นนะครับกด N ตกไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะทำค่าตกปลาประมาณนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ย น้ำใสจังเลยนะครับท่านผู้ชมนะหน้ากระโดดลงไปจังเลยนะปลาฉลามนี่มันจะงับกูไหมเนี่ย โอ้โห ก็ได้ประมาณนี้นะครับเราจะได้ อี พี บวกมายี่สิบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nano X ทู นะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับใครที่บั๊กตายก็มีตรงนี้นะครับที่แบบแก้บั๊กตายด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนจะเห็นกล่องอ่าเป็นกล่องของขวัญนะท่านผู้ชมนะก็ให้ทุกคนนะครับกด N รับของขวัญไปเลยนะครับผมนะจะเป็นกล่องแดงๆตรงนี้นะครับผมกดรับด้วยนะถ้าเราไม่กดรับเนี่ยเราก็จะไม่ได้ของขวัญนั่นเองนะครับผมสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับโอเคของที่เราจะได้นะครับจะเป็นเงิน ห้าพัน พิซซ่าห้าน้ำเปล่าห้ามือถือฟรีหนึ่งเครื่องแล้วก็กระชาปองคนละหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ได้หมัดไฟคนละหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่กระเป๋ากันนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาสามนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระชาปองรถกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมให้ทุกคนนะครับกด Open ลุ้นไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ดูเอานะครับว่าเราจะได้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับกดลุ้นไปเลยนะครับ ก็ได้รุ่นดีๆก็โอเคนะครับได้รุ่นเกลือๆก็เพราะว่ามันต้องอ่าแล้วแต่ดวงนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะได้บัตรไฟฟรีคนละหนึ่งชิ้นด้วยดีนะ นะครับแล้วก็จะเป็นบัตรไฟประมาณนี้เนาะโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซิร์ฟ Free Running นั่นเองโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านเป็ด skin นะครับผมเขาอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับจุดเกิดของเรานะนะครับท่านผู้ชมนะก็ทับ บี วาย ไปนะครับ skin หนึ่งครับ skin หนึ่งนะครับต่อราคา หนึ่งพัน นะครับท่านผู้ชมนะก็ใส่ skin สองไปเลยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็ใส่ skin ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับนี่แล้วก็สามารถซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อได้เลยนะครับหรือซื้ออาหารน้ำเปล่านะครับเอาไว้กินนะครับเวลาเราหิวน้ำ นะครับหิวน้ำหิวอาหารนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเบิกรถกันนะครับว่า อ่ารถของเราจะเป็นรุ่นอะไรนะท่านผู้ชม โอ้ยได้ฟรีมาได้เอ้ยเราได้ฟรีนะครับคนละหนึ่งคันนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้เขาแจกรถฟรีคนละหนึ่งคันด้วยอ่านะครับแล้วก็กดเลือกรถไปนะครับอ่าเราจะได้รถรุ่นนี้มานะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นเหมือนรถสปอร์ตนั่นเองนะครับผมจะเป็นเหมือนรถ โอ้ เสียงนี้แบบฝาดมากเลยท่านผู้ชมนะก็จะเป็นรถสปอร์ตประมาณนี้เนาะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็สามารถนำไปทำงานได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะ donate นะครับผมนะครับอยากจะมีอาวุธดีๆนะครับ donate นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับจะมีทั้งสนับมือแล้วก็ไม้เบสบอลแล้วก็ปากฉลามแล้วก็ซามูไรนะครับแล้วก็ซามูไรเทพนะครับ ก็ใครอยากจะเทพๆนะก็ สามารถ donate เข้ามาได้เลยครับหรือว่าจะสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่ารถ donate ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น อาร์ จี นะครับในราคาสองร้อย coin แล้วก็ อ่า เอฟ แซด อะไรเนี่ย เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อยนะครับท่านผู้ชมนะก็สามารถซื้อได้นะครับผมแล้วก็ Infonut นะครับก็หาดูเอานะครับผม ในราคาสองร้อยทุกคันเลยนะครับยกเว้นคันนี้นะสามร้อยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากจะ donate ก็สามารถ donate เข้ามาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆของเรานะครับผมนะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็อยู่ที่จุดเกิดนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูงานอาชีพต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทับ จี พี เอส ก่อนจะไปนะครับผมนะทุกครั้งนะครับเราจะได้รู้นะครับว่างานอาชีพของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นงานอาชีพฆ่าวัวนะครับเก็บหอยนะครับผมตกปลาขุดเหมืองนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็สามารถที่จะไปทำงานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำงานอาชีพนี้กันเลยนะครับเป็นจะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆที่จุดเกิดของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปตกปลากันเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปกันเลย โอ้โหรถแรงมากนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เอาแทบไม่อยู่เลยครับท่านผู้ชม มันแรงมาก โอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปงานอาชีพตกปลากันเลยนะครับแต่ว่าพี่ลืมซื้อเบ็ดมานะครับท่านผู้ชม ผมลืมซื้อเบ็ดมานะตรงหน้าจุดเกิดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับใครที่ลืมซื้อเบ็ดมานะครับผมมันจะมีเบ็ดขายอยู่ที่จุดตกปลาด้วยนะผู้ชมนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะถึงที่ตกปลาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงที่งานอาชีพตกปลาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นร้านขายเบ็ดนะครับขายพวกน้ำเปล่าน้ำพิซซ่าอะไรเงี้ยเออ น้ำเปล่าแล้วก็พิซซ่าแล้วก็เบ็ดตกปลาเหยื่อนะครับผมแล้วก็ซื้อเบ็ดไปหนึ่งอันนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็กดซื้อเหยื่อหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชมนะก็ซื้อไปเลยก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถตกปลาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะมาที่ตรงจุดนี้นะครับจากนั้นนะครับกด N ตกไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะทำค่าตกปลาประมาณนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ย น้ำใสจังเลยนะครับท่านผู้ชมนะหน้ากระโดดลงไปจังเลยนะปลาฉลามนี่มันจะงับกูไหมเนี่ย โอ้โห ก็ได้ประมาณนี้นะครับเราจะได้ อี พี บวกมายี่สิบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพต่อไปนะครับเพราะงานอาชีพต่อไปเนี่ยมันจะเป็นงานอาชีพที่ทำง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ โอเค ไปกันเลยโหเสียงมันแบบ เสียงแบบฝาดมากเลยท่านผู้ชมนะ โหดูโคตรแรงเลย นี่ครับลงทางนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหอยนะครับผมนะครับทำง่ายมากเลยนะครับแค่ทุกคนนะครับเดินมาที่ตรงเปลือกหอยนะครับแล้วก็กดเก็บไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะทำง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะครับผม ทำไม่ยากนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะทำก็เข้ามาทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ทำง่ายนะครับไม่ยากด้วยนะครับแล้วก็ได้ อี พี บวกมาสิบห้าด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับ งานอาชีพเก็บหอยนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดโลกกันเลยนะครับจากที่เราทำงานอาชีพไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราจะต้องไปขายของนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันแรงมากเลยนะ มันแรงจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่แบบไม่เคยลองขับไม่รู้หรอกนะครับผมว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ มันแรงมากทุกคน ดูดิโอ้ วิ่งกับสองร้อยนะครับท่านผู้ชมโคตรแรงอะดูดิ ดูดิสองกว่านะครับท่านผู้ชมนะ โหสองสี่อ่ะเอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม มันแรงมาก ดูดิ โอ้ โคตรแรงเลยครับท่านผู้ชมนะมันเป็นรถรุ่นอะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เดี๋ยวจะมาขายของกันเลยนะครับอ่าดับเครื่องไปตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดโลกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขายปลากันเลยนะครับผมนะเราได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับตอนนี้เราได้ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าอยู่ราคาสี่สิบนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับท่านผู้ชมก็กดขายไปนะครับโอ้โหปั๊บแป๊บเดียวนะครับได้ประมาณร้อยนึงแล้วนะ สำหรับตลาดนี้นะครับก็จะเป็นตลาดจุดศูนย์รวมนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไปฟาร์มมาก็สามารถนำมาขายที่ตลาดโลกนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับมันจะมีป้ายบอกเราด้วยนะว่าตลาดนะครับผมตลาดตลาดนะท่านผู้ชมนะ ตลาดนัดก็ไม่ได้เนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็สามารถที่จะมาฟาร์มได้นะครับผมแล้วก็มาขายนะครับเพื่อที่เราจะได้เงินเขียวไปซื้อรถหรือว่านะครับไปซื้อของต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับผมนะจุดโรงพยาบาลนะครับสำหรับใครนะครับที่เลือดเหลือน้อยนะครับหรือว่านะครับ หรือว่าไปตีมาเลือดเหลือน้อยอะไรเงี้ยก็มาโรงพยาบาลได้นะครับผมถ้าไม่มีหมอก็เข้าไปด้านในนะครับมันจะมีระบบนอนเตียงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็ให้ทุกคนนะครับผมมานอนเตียงได้ตรงนี้เลยนะครับเตียงตรงนี้นะครับบอกเลยว่ามันจะเป็นเตียงที่อ่า ไร้นะครับไร้เตียงนะครับให้ทุกคนนะครับกดนอนพื้นไปได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็กดฮิวนอนพื้นไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มันมันไม่มีเตียงอ่ะเออก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีเตียงนะท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้เนาะ เออ โอเคนะครับเราก็รอไปนะครับ ดูซิว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับตอนนี้เตียงก็ อ่าค้างไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ออกไม่ได้เลย โอ้โห โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะเดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปถ้าไม่อยู่ใต้ล่างคลิปที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแนะนำไปใต้คอมเมนต์ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพวก เอ พี ไอ แล้วก็ ไอ พี นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BMK Channel แล้วก็ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องส่งเฉพาะสีคิงกันด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะพี่จะไปเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายปูนปูน